วันที่ 3 แล้วจ้า ผักมีวิตามินไม่ต้องกินของแพง วันที่ 5 แล้วจ้า แดกแค่โยเกิร์ตกับเชอร์รี่พอ แดกผักวันที่ 6 แล้วจ้า วันที่ 7 แล้วจ้า กินแค่เชอร์รี่กล่องเดียวพอ วันที่ 8 แล้วจ้า วันที่ 9 จ้า สลัดผักปนไปยั่วๆเลย วันที่ 10 กินจุ๊บจิ๊บพอจ้า โยเกิร์ตกับแอปเปิ้ล วันที่ 12 อะโวคาโดหนึ่งลูกกับเชอร์รี่ยั่วๆจ้า วันที่ 13 ก็สลัดผักบนไป วันนี้วันที่ 14 แล้ว ครบ 2 อาทิตย์ ให้รางวัลตัวเองด้วยโยเกิร์ตผลไม้ชามใหญ่ๆจ้า วันที่ 15 ของการลดน้ำหนัก เป็นวันปีใหม่ เรามาทำสลัดผลไม้ฉลองยั่วๆจ้า วันที่ 16 ยกแค่องุ่นแดงพอจ้า วันที่ 17 แล้ว วันนี้หมดแรงมาก แต่ก็ต้องมานั่งกินสลัดผักเหมือนเดิม วันที่ 19 ของการลดน้ำหนักจ้า สลัดผักยั่วๆเช่นเคย วันที่ 20 สตรอเบอรี่โยเกิร์ตยั่วๆจ้า วันที่ 21 ทำเมี่ยงสลัดทูน่ากินยั่วๆจ้า วันที่ 22 เรามาทำเมี่ยงคะน้าอะโวคาโดไข่ต้มจ้า วันที่ 23 แล้วจ้า วันนี้เรามีสาหร่ายพวงองุ่นยั่วๆ วันที่ 24 กินผักพื้นบ้านไปหนึ่งตะกร้าแก้เครียดจ้า วันที่ 28 โยเกิร์ตสตรอเบอรี่จ้า วันที่ 29 เมี่ยงไข่ต้มจ้า วันที่ 30 ครบ 1 เดือนแล้วจ้า วันนี้มีผักต้มยั่วๆ